สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงนะจ๊ะ วันนี้หนิงว่าเห็นแม่แดงเบิดมือเลยค่ะ ไปธุระ ไปเยี่ยมลุงที่บ้านครูสคามนะคะ พาแม่ไปเยี่ยมลุงที่บ้านครูสคาม ลุงบ่สบายนะคะ ก็เลยไปเยี่ยมลุงเพิ่งกลับมานะจ๊ะ เห็นแม่แดงโทรมาหาหลายสายแล้วค่ะ แต่โทรกลับไปแล้วแม่แดงไม่รับนะคะ เดี๋ยวหนิงจะออกไปหาแม่แดง ไปดูค่ะว่าแม่แดงโทรมาหลายสายมีธุระอย่างเนาะค่ะ ระหว่างทางออกไปหาแม่แดงนะจ๊ะ พาชมวิวข้างทางข้างถนน ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนาที่หนิงออกมาหาก้นกระปูกับแม่เนาะค่ะ ฝั่งนี้ บรรยากาศบ้านๆเนาะจ๊ะ หนิงปั่นจักรยานสามล้อแม่ออกมานะคะ สะพานแล้ว ถึงแล้วจ้ะ อ๋อ เพื่อนกำลังทำรั้วเข้าบ้านเนาะค่ะ แม่แดงเพื่อนกำลังทำรั้วเข้าบ้าน
ตัดนี่เนาะตัดไอ้นี่ ครับ
ช่างบินตรงมาจากกรุงเทพเลยเนาะค่ะ ลูกชายเพื่อน
ตัดกันก็ได้
แม่แดงจมแล้วค่ะ
เนี่ยเอาไปแล้ว
แม่แดงจมให้ละ โทรไปบ่รับ
แล้วก็มานี่มึง
เอาเล็กน้อยป่ะ
ออกออกของตัวเด้อ
นี่เล็กนี่ยังแข็ง
โอ้ไปก็ไม่รับ แม่ก็ไม่รับลูกก็ไม่รับ
ออกแต่ของ
โอ้หอมากินมันแกงขี้เหล็กกะ
แม่แดงจมค่ะพี่น้องฟังแม่แดงจมให้โทรไปบ่รับแม่แดงว่า
โอ้ร้อยสายก็ไม่รับได้อนี่โอ้
พาแม่เมื่อบ้านครู
ดังละ ดังแล้วล่ะพี่โตขนาด
พาแม่เมื่อบ้านครูเมื่อเยี่ยมอันลุงหวิน
อืม
เพิ่นบ่สบายเพิ่นเข้าโรงพยาบาลออกมากันเลยไป ออกไปเราบ่ได้เปิดเน็ต
โอ้เฮายายก็ไม่รับ
แม่แดงโทรไปอย่างเกาะ
โอ้ห้องมากินแกงมาขี้เหล็ก
อ๋อ กินแกงว่าขี้เล็กบ่ะ
อืมไม่ได้ผู้รับ
<laughs>
แซ่บท่านอยู่หม้อหันตาก็มากินแม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแถวมือเจ้าของ
กำลังแกะ มะขามนะคะ แม่แดงกำลังนั่งแกะมะขาม
แกงมะขาม
แซ่บมากครับ
อืม
ค่ะ แกะได้หลายถุงแล้ว
เย็บไปเย็บมามันหูเย็บ
นี่จ้ะ
หูเยอะอันโหงตัว หูไปต้องเลย
กำลังทำรั้วบ้านเนาะค่ะรั้วเข้าบ้าน
กันแท้ยังไรตอบอ่ะ
ว่าอยู่พ่อไปใส่พอเห็น
มาไปเก็บมันกระบอก
เก็บมากระบอกกันเลย
พวกมันนะ
มื้อแรกจะเฮ็ดอย่างกินแรกจ้ะแม่แดง
กาบะต้องมันละพัดเพชรนก
อ๋อผัดเผ็ดนก
อืม
นกกะเลยนกอนาบะ
นี่นกมันโคไว้นะ
เออเรื่องนั้นแล้วมันเครียดนะ มันเครียดมันแค้นจะตายเลย
นึกว่าจะพัดนกอันอยู่ในกรงเนาะ
ตามกูมาหาเอาได้มือนั่นแหละ
ช่างขยันขนาดเนาะ ทำรั้ว
กูเอ็ดสองอันผมจะบอกว่าดับมา
สั่งอิฐมาใหม่เอาจะแม่แดง
อืม
ช่างบินตรงมาจากกรุงเทพนะคะ <laughs>
ตั้งจำเป็น
ช่างจำเป็น
ตั้งจำเป็น เย็ดโดน
แกได้จักโลแล้วแม่แดง
ได้สามโลนะ
มักไร
ได้สามโลป่ะ
อ่าอีเจ้ามันพอโลอีกนักเรียนเขาไปส่งเขา
อ๋อ
กูมาหาเอาไปสองเดียว กูเอ็ดกูได้แต่หาหอบสองหมู่บ้านนี่ก็ได้ได้อัน
อย่างกะยาย
เอฟซีมันจะได้มาขามบ่
ใครอยากได้มะขามเนาะค่ะสร้างแม่แดงได้เนาะจ้ะ แม่แดงแก้มะขามขาย
เอาเว้นเก็บ สั่งเดี๋ยวไม่ได้เยอะได้
<laughs>
ได้ครับเขา
เด็กไม่ทันเลย
เอ็ดมาขับสวนนะ
โลละจักบาทจ้ะแม่แดง
หกสิบบาท
โลละหกสิบบาทเนาะค่ะ
การปวดจิตให้เขา
ใครสนใจมะขามเปียกก็สร้างแม่แดงได้เนาะจ้ะโลละหกสิบบาท
มันไม่ฝืนว่ะ ไม่ฝืนแบบมันไม่ได้ครับ
นั่งแก้มะขาม อยู่หน้าบ้าน
เอาเด้อเม็ดมันประโคนี่
เม็ดมันนี่เฮาฟรีแม่นบ่จ้ะ
โอปี
<laughs>
เนื้อปี
มันห้าลงดินแล้วเนื้อเราเม็ดที่หินลงมา
ช่างประจำบ้าน
ลงแต่ตัวร่องไม่ถอย เออ
อืม
ร่องสีแล้วมันถอยอยู่
เฮ็ดแบบประตูเลื่อนบ่จ้ะแม่แดง
ฮะ
เฮ็ดแบบประตูเลื่อนน่ะบะ
เออ
เอาครัวน่ะอัน ม้างออกแล้วล่ะติ
เขาก็ม้างฝาเอาแล้วเขาก็ทางไปได้ที่ไปตั้ง
บะ
เป็นน้ำมันเอฟโฟอยู่ที่แบบนี้
อ๋อจะย้ายมาพีบะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ
โอ้
พาชมบรรยากาศ <laughs> ออกมาแต่อันหน้าบ้านผู้ได้นี่ ถ่ายออกมาเพิ่นเบิ่ง ถีบสามล้อแม่ออกมา เห็นว่าโทรตั้งหลายสายเนาะโทรกลับมาผัดบ่รับกันเลย ออกมาเบิ่ง
ไปอาบน้ำ
ที่รถเลาะเบิ่งแล้ววันนี้ หน้าเขาดำแถวนั้นบอกร้าน
อันนี้สั่งจากคนละจ้ะแม่แดง
สามสี่คนนี่นะ
อันนี้ลูกค้าสั่งนะจ๊ะ
ไม่ทันได้เฮือเขา
ลูกค้าสั่ง โลละหกสิบบาท
ลูกค้าสั่งไม่ทันได้ไปเฮือเขาอยู่
ใครสนใจเม็ดมะขามไปคั่วเนาะค่ะ มาเอาน้ำแม่แดงได้เด้อจ้ะ
เอาเลยด้า
<laughs> เม็ดมะขามนี่ให้ฟรี
ให้ฟรี
แต่เนื้อมะขามนี่โลละหกสิบบาท ถ้าสนใจก็สั่งแม่แดงไว้ได้เนาะค่ะ
อืมมีดมันงามแต่
ขัวยำบ่ได้ก็เอาไปอมอ่ะ
อมละ
อมเอา
เอา
อันนั้นแม่แดง อันนั้นแม่แดงบ้านเลยคุณไปบอกเขา
ฮะ ฮะ
แม่แดงแม่แดงบ้านเลย
วิถีชาวบ้านเนาะเจ้า ผู้เฒ่าอยู่นำบ้านกับ
มาโลบ่เนี่ยนะ
บ่มีงานทำเนาะค่ะก็
เออ
เฮ็ดเล็กๆน้อยๆไปตามประสาเนาะค่ะ เอามะขามมาแกะ ถ้ามีคนสั่งก็แกะขายเนาะค่ะ
หกสิบ
อืม
เดี๋ยวเอาไปเลยแล้ว นะ ยายคนมานั่ง
ยังคนเห็น
ยายคนมานั่ง
บรรยากาศ
กันมานั่งแล้วมันจะปั้น
บ้านนอกเฮาเนาะค่ะ
เฮ้ย เพื่อเพื่ออะไรเนาะ ท่านคืออันนั้นใครอยู่ได้ เอาง่าย เรื่องเดียวสี่กวดพวก นั่นแหละกินได้ง่าย
นี่ค่ะ
มะขามเปียก
สนใจก็สั่งได้เด้อจ้ะมะขามเปียกนะแม่แดงจ้ะ
หนึ่งโลน
หนึ่งโลโลละหกสิบบาทจ้ะ
โลละหกสิบบาท
แดงมาของซอย
หกสิบบาทหกสิบบาท
ไม่แดงบ้านเลยล่ะ
ถ้าใครสนใจก็สั่งได้จ้ะ
แดงมันจะประดง มันน้อยของซอย
แม่แดงเพิ่นฮู้จักแม่แดงเบิดล่ะ
โลกนะ เริ่มรู้จักประเทย
แม่โอ้ยเฮ็ดอัน
<laughs>
ก็กินอยู่บ่วะ
อ้าวมันบ่น้องกินเนี่ยนะแม่ไปล้างนี่เนาะ
อันแม่โอ้ยเฮ็ดน่ะ เดี๋ยวเอาอยู่สักสองโลแต่ว่าเฮ็ดก็กิน
ภาพบรรยากาศยามแลง ตามชนบทบ้านเฮาเนาะค่ะ จะประมาณนี้เนาะค่ะ ยามค่ำยามแลง ช่างกำลังเก็บอุปกรณ์เลิกงาน ค่ะสำหรับคลิปนี้กันก็บ่มีอย่างหลายเนาะค่ะ หนิงพาออกมา แวะหาแม่แดงเนาะจ้ะ เห็นเพื่อนโทรมาหลายสายไม่ได้รับ โทรมาหากับเพื่อนบ่รับเนาะค่ะ ก็เลยออกมาหาว่าแม่แดงมีธุระอย่างบ่ เพราะว่าวันนี้หนิงก็ไม่ได้อยู่บ้านทั้งวันเนาะจ้ะ พาแม่ไปเยี่ยมลุง เพิ่งจะกลับมานะคะ
ง่ายนะก็เอาก็เอา เอาบ่ เออ
เพื่อนกำลังให้ลูกชายเพื่อนทำประตูรั้วทางเข้าบ้านเนาะจ้ะ
เออ เอามือจ้อผู้ก็ได้
กำลังแต่งเติมต่อเติมบ้าน
มันเป็นไก่กุ้มหอม ขั้นผ้าเนี่ยมันแตะ
มันแตะแม่นอยู่
ผ้าถึงมือหอม
สำหรับคลิปนี้หนิงกับบ่มีอย่างหลายเนาะค่ะ เก็บภาพบรรยากาศ บ้านแม่แดงมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้หนิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ